อ๋อเมื่อกี้ได้อะไรนะได้ชาร์จชานมไข่มุก
ใช่
แล้ว
อิ่มแล้ว
แล้วแล้วคืนนี้ต้องไปชาร์จอะไรอีกไหม
ไม่ช้าแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวอ้วน ไม่ทันแล้ว
มึงเพิ่งสำนึกเหรอ
รีวิวดีกว่า รีวิวต่อเลย
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง JaxxAuto Trade มากับ อี พี ที่สองแล้วใช่ไหม
เจอกันเหมือนเดิม
ทำไมหน้ามึงแป้นแลนมากเลยวะ ทำอย่างกับเหรออ๋อเมื่อกี้ได้อะไรนะได้ชาร์จชานมไข่มุก
ใช่
แล้ว
อิ่มแล้ว
แล้วแล้วคืนนี้ต้องไปชาร์จอะไรอีกไหม
ไม่ช้าแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวอ้วน ไม่ทันแล้ว
มึงเพิ่งสำนึกเหรอ
รีวิวดีกว่า รีวิวต่อเลยค่ะทุกคน
อะไรจะรีบนะพอบอกเรื่องอ้วนนี่มึงเรียกอะไรรีบนะเนี่ย
เปลี่ยนเรื่องก่อนเดี๋ยวไปยาวกว่านี้
อะไร คลิปที่สองนะครับก็จะเป็นสายมินิ เอ็ม พี วี
ว้าว
สีขาวๆ Freed ปี สิบสี่ นะครับไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูกันตัวนี้เป็นตัว E ยังไม่ท็อปสุดนะผมบอกก่อนเห็นไหมไม่มี fog lamp ดูง่ายๆยังไม่สุดแต่ทีเด็ดอยู่ในรถ นะครับ ด้านนี้เป็น Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที ปี ยี่สิบ คันนี้ test กับมือมาขับมากับมือนะครับ ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับตัวนี้ตัวท็อปสุด โฉมสุดท้ายเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมมี fog lamp ตรงนี้ อ่านะครับ คันแรกเลยไหมคุณตากล้องเนาะ Freed หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สิบสี่ ป้ายแดงขาย แปดเจ็ดเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ หกแสนหกหมื่นสี่พัน บาทเราขายอยู่ ห้าเก้าเก้า ถูกไหม ในนี้หกเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
เออแต่ห่างกันเจ็ดปีเอง
อืม
อืมอย่างนี้เลยเหรอ จริงๆเอ้ยห่างกันหกปีเออปียี่สิบ นี่ ไงสวยๆเลย เดี๋ยวคอยดูนะจำได้ว่าคันนี้ไมล์น้อย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าไมล์เท่าไหร่เป็นไงสวยไหม รถยังเดิมๆอยู่เลยนี่เห็นไหมอุ้ยยังอุ่นเลย
ร้อนเลย
อุ่น เอามือจับดูไหม
อืม <laughs> อาจจะพองได้นะคะ
อืม <laughs> หัวหัวน็อตเม็ดอาร์ค marking ยังสวยอยู่ marking นะไม่ใช่ marking marking ไม่ได้ อย่างเงี้ย
แต่พิธีกรกิ้งได้
ใช่แล้วก็คนตาคุณตากล้องตัวสั้นมั่นคงเราด้วย
สักพักก็จะมาหนูแล้ว
เวลาทำงานเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้เลยแม่งฝาแฝดเลยชิบหายละคนหนึ่งก็อ้วนขาวอีกหนึ่งคนหนึ่งก็อ้วนดำ
อ้าว
โอ้ยนี่นี่อ้วนขาวเพราะครีม ไปเข้าไปดูในรถกันดีกว่า เดี๋ยวมันด่ากูอีกนี่เดี๋ยวดูนะ
ไปค่ะ
ประตูไฟฟ้าสองบานจ้าเอ๋
<laughs>
แหมกูว่าวันหลังกูมาเรียกมึงว่าตะกี้แล้วกูเรียกน้องตัวอ้วนนะ
ใช่มีแขกรับเชิญ
เอาเหรอ
ใช่
ไม่บอกไปรู้นะเนี่ย โอเคเข้ามาหน้าตามันก็จะดูชิวๆนะครับ
นั่งสบายมาก
ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้ยยืดขนาดนี้
โอ้
สงสารกิมบอลเลย <laughs>
ไม่สงสารหนูอะ
ไม่โอเคพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ด้วยคำว่าเป็นเทคโนโลยีตั้งแต่ปี
ไม่มีอะไรเลย
ศูนย์เก้า นะครับ ตัวนี้ Freed มีตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า ขึ้นมา ก็จะมี Airbag แต่ยังไม่มี Cruise Control ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Reset นะครับ นี่ตัว Reset นี่เห็นไหมมี Reset ตัวนี้ปรับ dimmer ให้นะครับ ให้ไฟเข้มอ่อนตรงนี้นะครับ โอเค ถัดมาก็คือวิทยุนะครับ เป็นสองดินแต่ไม่ใช่จอ คุณลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนเป็นจอได้นะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นจอได้นะครับ มาที่แอร์ ตัวนี้แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วนะครับมี auto ด้วย
มีข้างหลังด้วยนะ
เป็นไงบ้าง ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น power outlet ตรงนี้ให้นะครับ ช่อง
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เกียร์เป็น auto พี อาร์ เอ็น ดี สองแล้วก็หนึ่งนะครับ แต่ไม่มีกล้องเพราะไม่มีจอ เออต้องบอกก่อนไม่เฮ้ยแต่มันน้ำมันเยอะจังวะ เฮ้ย แล้วก็มาฝั่งนี้นะคุณตากล้องนะนิดนึงนะ ตรงนี้ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับและพับไฟฟ้าให้นะครับ โอ้ยเออเนี่ยเออมึงหาช่องดิเออเออรู้จักหาช่องหารูบ้าง แล้วก็ตัวนี้เป็นประตูเปิดปิดไฟฟ้าด้านสองข้างนะครับโอเค นี่กุญแจรีโมทเขาก็จะมีเปิดปิดแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ไฮไลท์ของเขา Freed หลังจากปี สิบสอง สิบสาม ขึ้นมา
มีแอร์
Freed มีแอร์หลังแล้วจ้า
ทำไมแลดูตื่นเต้น
เฮ้ยตื่นเต้นดิวะ โอ้ไม่งั้นนั่งกันตับแลบอ่ะ ร้อน
ใช่ แล้วก็เบาะ
เมื่อประมาณสักห้าหกปีแล้วอ่ะ ตอนขับ Freed ไป Freed ก็ใช้ได้นะ แต่ประเด็นคือ
แต่นั่งสบายมากเลยนะ
แม่งร้อน ใช่ มันปรับเบาะได้แบบว่าเป็นโห แต่ตัวนี้เป็นระบบเก่าอยู่ไง เป็นระบบในเรื่องการพับเบาะแบบเก่า ฉะนั้นมันจะสูญเสียพื้นที่ด้านข้าง แต่ได้พื้นที่ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ส่วนเรื่องประตูสไลด์มันขึ้นลงสะดวก มันแต่ต้อง
ใช่ คุณนายไงรับบทเป็นคุณนายหนึ่งกับประตูเปิด
โอ้โหท่ามึงท่ามึงนี่แบบโอ้กูไอ้นี่ก็มีที่พักแขนให้นะครับ
ใช่ มีเหมือนกัน
อย่างที่บอกครับ ราคา ห้าเก้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ หกหกสี่ นะจ๊ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ
หกเดือน
หก เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอด แอด JaxxAuto คุณตากล้องครับ
ฮะ
มึงจะซูมกูถึงเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้เนี่ย
ไม่ได้ซูม
โอ้โหพอมึงเล่นเลนวายได้มึงมันมันเนาะ
ไม่ได้ซู
โอเคนะครับ
ม
เดี๋ยวเราไปดูคันใหม่ๆกันบ้างนี่มันซูมจริงแล้ว มึงจะซูมถึง แววตากูเลยไหม
ไปค่ะ
ไปไหน
ไปคันต่อไปค่ะ
เออไป ต่อมาโฉมใหม่ ดูสปอร์ตสปอร์ตเฉียบเฉียบก็ต้องเป็น Xpander นะครับ หนึ่งจุดห้าจี
แอนเดอร์
ที Wagon นะครับ ตรงนี้มีสไตล์ของเขาความโฉบเฉี่ยว ความเส้นคมของเขา ต่อแต่นี้ไป มิตซูจะเป็นทรงนี้หมดเลยนะครับ เป็นชิล ทรงเขาเรียก X Shield นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Triton Pajero Sport Xpander นะครับ Attrage Mirage ก็จะเป็นแนวนี้อยู่ สันนิษฐานว่าปีนี้ Lancer น่าจะออกมาและน่าจะคล้ายๆแบบนี้ แล้วก็จะดูแบนๆ จะดูสวยกว่านี้อีกนะครับ นี่ไฟมองไฟปกติ อันนี้ไฟปกตินะครับ แล้วก็ด้านล่างไฟตักหมอกอยู่นี่
ใหญ่มาก
อันนี้ไฟเหมือนกับ daytime อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น daytime นะ เดี๋ยวดูซิ คุณตากล้องเปิดไว้ก่อนสิ ใช่ไหม daytime ปะ
Daytime มาอยู่ข้างล่าง
ไม่เคยมาดูด้านหน้ามันเลยอ่ะ
เนี่ย daytime อยู่ข้างล่างค่ะ
ไหน daytime อยู่ด้านล่างเหรอ อ๋อ แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไหนวะ
โอ๊ยเล็กๆอะค่ะ
โอ้ย
ไม่มีการเดินมาชนนะคะ
ไม่ใช่
อาเปิดมาแล้วก็มายืนดูค่ะ
อันนี้ไฟหรี่ นี่ไฟปกติ อืม นี่ไฟปกติ อืม ไม่มี daytime หรอ มาไหนไปดูห้องโดยสารกันดีกว่า สตาร์ททิ้งไว้เลย เฮ้ย ไม่เป็นไร สตาร์ทแป๊บเดียว
ใครจะโดนสอนในห้องนี้คะ
ในห้องเครื่องดูสิรถสวยไหม
กริป
ถ้าสวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วล่ะครับพี่
อา
คันนี้คันนี้ได้มานี่แบบว่าไอ้นี่เลยนะ ขัดสีอย่างเดียวนะ แล้วก็ตั้งขาเนี่ยตั้งขัดสีอย่างเดียวเลย ไม่ทำอะไรเลย สวยมากๆนะครับ
อยากดูไมค์แล้วอะไมค์เท่าไหร่
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปดู
เอ้ย
ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด โลนะครับ
อืม
กลางๆไม่ถือว่าน้อย แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะ นะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็มีกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าให้นะครับด้านนี้ นะครับ มาที่พวงมาลัย เพราะว่าไอ้ที่ไฟหน้า ไม่มีอะไร เขาเรียกเร้าใจก็ไม่ไม่ไม่มีออโต้ธรรมดานะครับพวงมาลัยฝั่งขวามือก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control ฝั่งซ้ายมือโทรออกวางสาย สั่งการด้วยเสียงควบคุมเสียงให้นะครับ กับจอตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาที่จอกลาง นะครับ ตัวนี้ มีกล้องหลังให้จำได้อยู่ นะครับ มีกล้องหลังให้
อืมมีกล้องหลัง
เพียโต้เป็นปกติ พี ไอ เอ็น ดี สอง แอล แล้วก็เบรกมืออันขึงเคือง ถัดมาด้านในก็จะเป็นตรงนี้ power outlet ให้นะครับ
อ่ามีช่องเก็บของอยู่
เออมีช่องเก็บของให้วิทยุตัวนี้เป็นจอแล้วก็มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ให้
เครื่องสำอางต้องใส่เข้าไปค่ะใส่
ไม่พอ
เดี๋ยว ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะอันนี้
อ๋อมีกระจกหาหาหากระจกหากระจก
มีกระจกฝั่งโน้นมีไหม มี
มีจ้า
เออถ้ามันหักคามือแล้วกูจะหาคนแรกเลย <laughs> คันนี้นะครับหกเก้าเก้าจัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสนแปดพัน บาทแต่ถ้า มีเครดิตดีเบ่งได้ถึง แปดแสน
อืม
ก็สบายอะจัดทุ่มทุนอะ อันนี้ช่องซ่อนกิ๊กไม่มีอะไรมีดิมีดิ นี่มี
ตาซ่อนกิ๊กเปล่า
นี่
ไม่มีจ้า
อ๋อ
เฮ้ยเขามีคนดูเขาอยู่นะเว้ย
เอ้ย
เล่นนี่เผาบ้านเลยนะ อันนี้มี ยู เอส บี อีกช่องหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับอืม เล่นอะไรไม่คิด
บอกว่าพิธีกรเราซ่อนบ่อย
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว
ชิบหายเข้าบ้านกูแล้วเข้าบ้านกูแล้ว โอเคนะครับชอบแบบไหนเก่าหน่อยแต่เก่านะ มีแอร์หลังเรียบร้อยแล้วเพราะตัวนี้ก็มีแอร์หลังให้
แอร์หลังก็มีจ้า
นะครับราคาห้าเก้าเก้าถือว่าราคาดีแข็ง ราคาตกยากอันนั้นนะครับแต่ได้ข้อดีคือเป็นประตูสไลด์ตัวนี้
มีเบาะหลังเหมือนเดิม
จะเป็นประตูปกตินะครับแต่ว่าการพับเบาะพับได้เจ็ดที่นั่งพับได้เหมือนกัน
เบาะหลังพับได้ไหมคะ ไปที่นั่ง
นะครับแต่ว่าเป็นประตูเปิดปิดปกติ
อืม
ความโฉบเฉี่ยวความใหม่สดมีให้ราคาหกเก้าเก้า ยอดจัดอย่างที่บอกครับสบายใจได้ตัวนี้ยอดจัดห่างอยู่ แสนหนึ่งตัวนั้นห่างอยู่ประมาณ หกเจ็ด หมื่นฉะนั้นออกรถศูนย์บาทกับดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน
งวด
หกเดือน
หกเดือน
นะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอด แอท JaxxAuto นะครับ ออกรถเดือนไหนรับโปรเดือนนั้นไปแต่ตอนนี้โปรของเรามีของแถม เก้า อย่างนะครับเดี๋ยวอาจารย์แจ็คกรีของเราจะทำให้ให้ เก้า อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับตอนนี้กูเล่นง่าย เมื่อวันนี้นั่งคุยกับอาจารย์ไงก็บอกอาจารย์อาจารย์เนี่ยนั่งมาปวดหัวชิบหายเลยมาต้องนั่งจำถ้าจำหมดเหรอไม่หมดไงก็พึ่งจารย์ไงอาจารย์แจ็คกรีเรานะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้อง
ตาค่ะ
น้องตักกี้ของเรานะครับ เนื้อมึงแม่ง แขนมึงจะเท่ากูแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านตัดต่อของเราน้องเบียร์น้องน็อตตี้น้องตื้อน้องปะนะครับ แล้วก็ขอบคุณ คุณเจ้าหน้าที่ตัดต่อทรงคุณวุฒิของเรานะครับอาจารย์แจ็คกรีของเราเดี๋ยวเขาจะมาแซวผมเป็นตัวไอ้นี่แซว
เป็นจัดๆไป
เออนะครับคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้ามีไม่มีคุณตะก้องตัวสั้น มันคงมากเลยนะครับทำไมต้องแอบวะ <laughs> นะครับผมอ๋อง JaxxAuto Trade วันนี้ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี ที่สามครับผมสวัสดีครับ เยอะ